โหดบ่โหดขามหน้าไปเอาต่อ นู่นครับ น้ำพัดไหลแรงเลยครับนี่ นู่นครับ โอ้ย ไปล่ะ เราค่อยๆเดินครับผม น้ำแรงอยู่ ตอนตามไม่ได้ถ่าย อู้ ตอนนี้ อ๋อ นะครับ นำต่อพี่น้องเมืองพันเจพานำต่อ
ตาเนี่ยมันดีกว่าอะไร
เฮ้ย ย่างมาสามกิโลแล้วครับนี่ ต่อยังกินข้าวกินแน่
ตาต่อยเห็นต่อยเห็นเห็นต่อยยังขึ้นเนาะ
คงสิเป็นแบบมือสุดท้ายแล้วครับคงสิปิดฤดูกาลแล้วแหละมั้ง
อืม
ดูนะ
ก็ต้องยาวตกกระจางมันเอาแต่มันเปลี่ยน
เออ
คุณเป็น
เออ ไปพี่น้อง ไปก่อนครับ
แต่ละปีจะมีรสชาติเลย
เออ นู่นครับ โอ้ ครับ แบกสุดมาเดินสามกิโลโอ้ หนัก หนักแห้งพี่น้อง เดินสามกิโลไปมาเดินเดินตรงดิ้งได้เดินมั่วหาต่อตามต่อ ฮะ งามอยู่ ฮะ นั่นเผิงห้างหนึ่ง อยู่หันบ่
นี่ตัวมันอยู่นี่
โอ้นี่เพื่อน
เดี๋ยวมีจักเปลี่ยน
บ่ห้าห้าเอาสู้ได้ฝุ่นเลยดิ
เออมีจักเปลี่ยน
ถือฝุ่นเลยป่ะ
เออ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับ บินข่าวเป็นออกให้ลืมเลยเลย
แล้วเมียสู้เหมือนมันไปใส่วะ ก็บ่ไก่ดีแหละเนาะ
บอกหนาไก่ นี่ครับ
ใจเย็นเฮาอู้
เข้าออกเข้าออก
เอาเมื่อยล่ะ
น้ำก็ว่าสะพายมากินกัน
เออ ตัวมันเก่งครับพี่ล่ะ
อย่างวนอยู่สามกิโล
แต่เบิ่งประวัติหลายต่อหลูแห่งนี่
อ๋อมันมีสองสามหู นี่ครับรูสองรู ฝั่งนู้นก็มีอีก นะครับ
โอ้ บินตำห้องตับตับเลย
บินเข้า <laughs> เอ้าตอนเขาเจอแม่ขึ้นใหญ่กว่านี้อยู่ว่ะ
มันบ่ละมันเป็นห้างเดียว
แม่คนละใส่อยู่เลย
ต่อมันหลาแม่เหลือมหน่อย
เออ
ต่อหลาแม่เหลือมหน่อยนะ
ไปนู่น ยังงามอยู่ครับ หักพอดีครับผม มาตัดกิ่งหักโค่นลงเลย เดี๋ยวตัดครับผม ลูกตัวใหญ่ครับ ครับผม ลูกตัวใหญ่ ไปครับผมออก หมดแล้ว นู่น
นี่ยังโคโลอยู่นะ
เออ เจออีกรังแล้วครับ หลังที่สองครับผม โอ้ย
ตำผมนะ
ดูพานเจสะพาย ชุด เออ
เมียซุ่มเสียเลย
เออ
ที่เคยบอกอย่าเบิ่งต้นยูคา
หาสิ
เห็นบ่ต้นยูคาอยู่เลย
อืม
โอ้ เละเละ
เออเจอแล้วเพื่อน หลังที่สองหลังที่สอง
โอ้ยใหญ่ให้มุด งามพร้อม
โอ้ โหเจอแล้วนี่นี่นี่ เฮ็ดเอ็ดเป็ดเลยพี่น้องเอ้ยหมักไงเลย
แม่ใหญ่กว่านั้นอีก แม่ใหญ่ตัวก็เขาเห็นอีก
แมนโอ้ปลูกแล้วครับปลูกแล้ว นู่น หลังที่สองครับรังนี้สวยกว่ารังแรกเยอะเลย ต่อแฝนด้วยครับรังนี้ บินขึ้นบินออกให้ลืมเลย คักเราพี่น้องเอ้ย คักแล้วคักแล้ว ไปเบิ่งอีกข้างครับ
ลองไต่ต้น เขาไปลวดไปไต่ต้น
นี่ครับ โอ้
เขาไปลวดบอกว่าดอก
นู่นย้อนแสงสิล่ะ
พี่เพียงเขาพี่
โอ้อย่างใหญ่เลย โอ้ น้องเอ้ย เพื่อ คักคักอีกแล้วพันเจว่าคักเลยว่าท่านนะ แม่บินเขาบินออกให้ลืมแล้วครับพี่น้อง
งามเลย
ไปเตรียมชุดจัด
งามงามไปไป
แล้วครับปลูกอีกแล้วปลูกอีกแล้วรังที่สองครับผม ท่านเจ๋ว่าคักแล้วพะนะ ไปครับ ลุยลุยลุย นี่ครับ โอ้ งามงามอยู่เพื่อน มีรัง โอ้ เหนียวไปหมดแล้วเนี่ย ไปครับผมโอ้เพื่อนๆเอาออกมาแล้วด้วยนี่ งามอยู่ครับ
สวยมาก
งามงาม โอ้ยลูกเต็ม
เริ่มถือนมมากินนั่นไปแล้วแม่นี่ เอามาจอดรถที่ไหนก็ไม่เห็นตัวหลุมว่ะ
ช่วงเทิงนี่
มันเหนื่อยนี่มันเดี๋ยวเปิดปาก
มันมันมาแถวนั่นแหละ เดี๋ยวไปตามดูต่อหลุมอีกรอบครับผม เห็นแม่มันมากอยู่โอ้ย บินออกไปเมื่อกี้นี่
ถือมาคือบ่เห็นดี
อืม
ดีเมียหนึ่ง
อืม โอ้สวยสวยสวยครับ ครับผมอีกรังครับผมต่อ หัวลิงหัวเสือ รังนี้ไม่ค่อยโตครับ
เมียนตัวมันตัวทางไงกันอยู่มัน
อืม
ปูนี่ใส่บุญ
รังไม่ค่อยโต รังที่สามครับผม ไปจัดเหมือนเดิมครับหมดบินออกไปแล้ว แต่ก็เต็มดีอยู่นี่ครับ หลังที่สามครับผมเจอแล้วต้องจัดครับผมท้ายฤดูกาลแล้ว งามอยู่นี่ รังนี้เอาออกก่อน กำลังใส่ตัวอ่อนเนาะแม่นบ่
เออ
ไปครับ เดี๋ยวเก็บของกลับ สามลังแล้ววันนี้ แต่มาโคตรไกลเลย ไม่ใช่ไกลธรรมดาโคตรด้วย
เหนื่อยเลย
ไปครับผมวันนี้หาต่อกับพันเจ พันเจพาบอกว่าเห็นแม่ต่อเยอะมาตามแม่ต่อกัน โอเคครับ ท้ายฤดูกาลแล้วขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ ครับ เต็มตะกร้าครับผม เต็มตะกร้า แล้วนี่อีกรังแรกครับผมในกระสอบไม่ได้ออก ในถุงเต็มเกือบเต็มกระสอบ
ออกปีกแล้ว ออกปีกไปแล้ว